สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับ สู่ช่อง Mouse TV นะครับผม อันนี้ก็มีข่าวที่ต้องบอกว่า ใจหายกันเลยทีเดียวนะครับ ตัวละครเกี่ยวกับเป็นต่อที่โอ้โห ผมก็ดูมาตั้งแต่ยาวนานมากๆ ผมเป็นรุ่นหนึ่งที่ดูตั้งแต่มายุค 90 มาจนถึงยุคปัจจุบันนะครับ ยุคตั้งแต่โอ้โหเล่นสมัยก่อนนู้นนะครับ แล้วก็มาจนถึงยุค ปัจจุบันยุคนี้ก็หลายรุ่นหลายราว แต่ตัวละครตัวหลักๆ ก็ยังอยู่นะอาจจะมีเปลี่ยนบ้างนะครับผม ล่าสุดนะครับสน-ยุกต์นะครับก็ปิดฉากขั้นเทพนะครับ ขอบคุณซิทคอม เป็นต่อนะครับที่ทำให้ก้าวผ่านฉายาพระเอกโรบอทไปได้นะครับผม นะครับ หลังจากที่ซิทคอมเรื่องเป็นต่อ 2021 นะครับ ทางช่องวัน 31 ก็ออกมาประกาศว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะครับ ก็ทำให้เอาเหล่าแฟนคลับถึงกับเสียดายและเศร้าไปตามๆกัน <coughs> ค่อนข้าง <coughs> ขอไปครับ ค่อนข้างจะใจหายกันไปเลยทีเดียวนั่นเองนะครับ เพราะหนึ่งในตัวละครที่ ทั้งรักและผูกพันมานานถึง 7 ปีอย่างขั้นเทพนะครับ ก็ต้องจบชีวิตลงด้วยอุบัติเหตุรถคว่ำนะ ในตอนล่าสุดวันที่ 31 มกราคม 2564 นะ อันนี้เป็นในหนังนะครับอันนี้เป็นในซิทคอมนะ อย่าตกใจนะท่านผู้ชมอย่าตกใจนะ อันนี้เขาเหมือนว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวละครนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวละครนี้ที่รับบทโดยสน-ยุกต์นะครับสงไพศาลนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ผูกพันและมีความทรงจำมากมาย เกี่ยวกับซิทคอมเรื่องนี้นั่นเองนะครับผมเชื่อแน่ว่าท่านผู้ชมหลายๆคนก็ใจหายเหมือนว่าตัวละครอย่างขั้นเทพก็จะ อาจจะไม่ได้ มีบทใน ตอน EP ต่อๆไปแล้วนะครับออกก็อาจจะหายจางหายไปจาก เป็นต่ออะไรอย่างเงี้ยล่าสุด สน-ยุกต์ก็ได้โพสต์ภาพบรรยากาศ การถ่ายทำ ซิทคอมนะครับเรื่องดังกล่าวผ่านอินสตาแกรมของสน-ยุกต์นั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็ไปติดตามได้เนาะ พร้อมทั้งเผยความในใจว่า ขอบคุณละครชั้นครูของผมที่ทำให้ผมก้าวข้าม ผ่านคำว่าพระเอกโรบอทนะและได้รู้จักว่าการแสดงจริงๆเป็นยังไงนะครับแฮชแท็กเป็นต่อนะเป็นผลงานที่ผมรักและผูกพันมานานถึง 7-8 ปี นะครับผมขอบคุณพี่ปุ้ย พี่บอยนะครับพี่ป้อนนะครับผมที่ให้โอกาสผม มาอยู่ในซิทคอมเรื่องดังในตำนานของ Exact นะครับ ขอบคุณพี่นกพี่ผู้กำกับ ที่คอยปั้นคอยกวดขันคอยช่วยการแสดงของผมยอมรับเลยช่วงแรกๆที่มาเล่นเป็นต่อผมเครียดมากเพราะนักแสดงทุกคนเก่งและมีประสบการณ์กันอยู่แล้วกลัวไปทำให้เรื่องนี้สนุกน้อยลงนะครับแต่ยังดีที่มีพี่นกคอยช่วย นะครับผม ขอบคุณทีมงาน เขียนบทที่เขียนและสร้างตัวและสร้างให้ตัวขั้นเทพมีสีสันและเป็นที่รักของแฟนๆเป็นต่อขอบคุณที่ พี่ชาคริตพี่พิมพ์พี่กิ๊กพี่เกลือพี่เจี๊ยบพี่อู๊ดพี่แหม่มพี่ปุ้ยพี่ธงธงและนักแสดงทุกๆคน ที่เป็นทั้งครูแต่ละคนมีวิชาให้ผมได้ศึกษาและ เป็นทั้งครอบครัวที่ผมรักและรักผม ขอบคุณ ทีมงานเป็นต่อทุกคน ที่คอยดูแลผมเป็นอย่างดีตั้งแต่ต้นจนจบ เป็นต่อจะอยู่ในใจของผมตลอดไป เป็นหนึ่งในประสบการณ์ชีวิตที่ดีที่สุดของผมขอบคุณครับ เชื่อแน่ว่า ท่านผู้ชมใจหายแน่นอนเนาะนะ ท่ามกลางแฟนคลับนะครับและ เพื่อนๆในวงการที่ต่างเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้หนุ่ม สน-ยุกต์นะครับและชื่นชมในตัวละครขั้นเทพกันเป็นจำนวนมากนะครับผม ก็โอ้โหมันก็ออกแนวใจหาย เศร้านิดนึงนะครับผมแต่เขาไม่ได้เป็นอะไรนะผมบอกไว้ก่อนคือมันเป็นแค่ในตัวละครที่เขาต้องการให้จบในซิทคอมตัวนี้นะครับผมตัวละครตัวนี้ก็จบแต่ซิทคอมก็ยังอยู่ต่อไปผมดูตั้งแต่ยุคที่อยู่ซิทคอมเป็นต่ออยู่ช่อง3อ่ะ ผมดูตั้งแต่ตอนนั้น จำได้ว่าเป็นซิทคอมที่จะออกช่วงดึกๆวันพฤหัสช่อง3จะเอามาออกเพราะว่าซิทคอมมันจะออกแนวเป็นแนวผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเป็นแนวหนุ่มสาวเป็นแนวอะไรอย่างเงี้ยเป็นแนววัยทำงานวัยออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง มันเป็นออกแนว18 บวกขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นแนววัยทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่ง ผมดูอ่ะโอ้โหผมติดมาตั้งแต่ยุคนั้นละช่อง3ย้ายแล้วก็ย้ายมาช่องอะไรอ่ะ เอ้ยช่องอะไรวะช่อง9หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะช่องไหนอะ เดี๋ยวแล้วถึงมาย้ายล่าสุดก็คือย้ายมาช่อง31นั่นเองนะครับผม แต่ก็ยังอยู่นะเป็นต่อก็ยังอยู่นะท่านผู้ชมก็ยังอยู่ต่อไปนะครับผมตัวละครหลักๆก็ยังอยู่แต่ก็เชื่อแน่ว่า ท่านผู้ชมก็อาจจะใจหาย พอสมควรเนาะหลังจากที่ทางด้านสน-ยุกต์เขาก็ได้โพสต์อำลาตัวละครขั้นเทพไปนั่นเองนะครับก็ติดตามดูเนาะ ติดตามดูว่าก็อย่างน้อยก็มีผลงานที่ฝากไว้นะช่วง7ปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับผม โอเคครับก็เอามาฝากกันนั่นเองนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ